นะครับวันนี้มาดูเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ เลยนะครับ หน้าเป็นดำ ช่างทีนมันเป็นอะไรเนี่ย ช่างทีน
ไฟหน้าไฟเลี้ยว
ไฟหน้าไฟเลี้ยวไม่ติดเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู ทีนลองสูงต่ำดูดิ ไฟเลี้ยว ไม่ติดเลยใช่ไหม ไฟท้ายล่ะ ไฟท้ายติดที่ลองเบรกดูดิ ไฟเบรกก็ติด อ่ะ แกะมา ต้องมีสายขาด ต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ ต้องถอดนี้ด้วยครับช่าง ออกมา
แต่ว่าไอ้ อุปกรณ์ความ วุ่นวายในการใช้
ที่ลองถอดหน้ากากมา นะครับหลังจากที่ถอดหน้ากากมาดูนะครับก็ เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หนูนะครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชนี่นะครับแทะตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ แจ็คจานฉายนะครับแล้วก็ สายไฟเลี้ยวด้านซ้าย นะครับ นี่ไม่เหลือเลยนะครับ กับแจ็ค นี่ขาดหมดนะฮะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับนี่ นี่ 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 นี่โอ้ สมพอแต่ไฟหน้ากับไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อดูนะครับ